สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิดสิมาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกคดีชมพู่ให้ฟังต่ออีกเนาะค่ะเนาะต่อมาจากเมื่อวานนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะกสิมาเว้าประเด็นเรื่องคดีชมพู่ต่อเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับคุณอาร์ตเพิ่นมาไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะต่อจากเมื่อวานแล้วก็มาอัปเดตขอนไม้แม่โสระพีนำเนาะค่ะเด้อว่ามื้อนี้เกิดอีหยังขึ้นเนาะค่ะเนาะในโลกประเด็นออนไลน์ตอนนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็อันที่3พี่น้องค่ะเกี่ยวกับยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะ YouTube บ้านกกอกค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เว้าเป็นตอนเขาเอิ้นอิหยังพี่น้องค่ะตอนที่2เนาะค่ะเนาะภาค2เดอะซีรีส์บ้านกกอกก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะมาติดตามเราฟังกันเด้อค่ะเด้อ อันแรกกับพี่น้องคะจากเว้าขอเว้าประเด็นเรื่องคดีชมพู่ก่อนเนาะค่ะเนาะที่เกี่ยวกับคุณอัดพี่น้องค่ะคุณอัดเราก็ไลฟ์สดแม่นบ่ว่าพี่น้องคะจับแท้เนาะค่ะเนาะจับแกะบ่แม่นจับแพะเด้อค่ะเด้อมันสิกลายคล้ายๆแบบว่าทำนองของคุณหยังก็พี่น้องคะคุณครูจอมทรัพย์เนาะค่ะเนาะนั่นละเพราะว่าคุณอัดบอกว่าจะมีหมายจับเนาะค่ะเนาะหมายจับก็เป็นสีลงเนาะค่ะเด้อสีลงประมาณนี้เนาะเพิ่นว่ากะสิเน้นไปทางหรือว่าลงก็ได้เนาะค่ะเนาะไปทาง นางฟ้ากับเทวดาพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะแล้วคุณอาร์ตเพิ่นก็อธิบายหลายไปยาวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแม่นบ่ว่าเป็นหยังจังลงนั่นบ่พี่น้องค่ะก่อนหน้านี้พี่น้องค่ะคุณอาร์ตมันบ่เฮาก็เคยได้ยินมาแล้วแม่นบ่เราเอานักสืบนะพี่น้องคะนักสืบเกี่ยวกับสายยูทูบเบอร์นักสืบเกี่ยวกับขายของมันบ่ไอ้ปลอมตัวไปนะพี่น้องคะไปเป็นนักสืบ ยูทูบเบอร์แล้วก็ไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของอยู่ตลาด บ้านกกอกมันว่าพี่น้องคะประมาณนี้เนาะแล้วบัดที่นี่พี่น้องคะเพิ่นกับบ่แม่นสืบแต่ฝ่ายอันนางฟ้ากับ เทวดาที่พี่น้องคะเพิ่นสืบสองฝ่ายพร้อมเด้คุณอาจว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นสืบทั้งสองฝ่ายพร้อมละบัดที่นี่ทั้งฝ่ายแม่ชมพู่พร้อมประมาณนี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้สืบไปสืบมาพี่น้องคะเพิ่นก็เห็นความแตกต่างซั่นนี้เนาะมันก็สิประเด็นไปถึงฮอดแม่สุรพีเด้อค่ะเด้ออันเว้าถึงตอนนี้เนาะค่ะเนาะคุณอาจก็เว้าไลฟ์สดพวกเจ้าไปฟังแล้วละแต่ข่อยสิเว้าคร่าวๆฟังข่อยสิมารวมอยู่ในคลิปเดียวกันเด้อค่ะเด้อ บาดนี้เพิ่นก็ไปสืบเนาะพี่น้องค่ะฝ่ายคุณ ผู้สูญเสียเนาะค่ะเนาะว่าผู้สูญเสียก็ได้แม่ชมพู่ก็ได้เนาะค่ะเนาะบาดนี้เพิ่นก็เป็นใช้ชีวิตปกติพี่น้องค่ะมันบ่คุณอาจเพิ่นก็สืบแม่นเนาะพี่น้องค่ะว่าง่ายเพิ่นให้ทีมงานเพิ่นไปลงสืบเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามุกดาหารนี่ คุณอาจแล้วรู้ดีเนาะค่ะเนาะพอเราเคยทำคดีจอมทรัพย์เพราะคุณครูจอมทรัพย์ก็อยู่มุกดาหารประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วรู้จักพื้นที่ดีประมาณนี้บาดนี้เราไปสืบพี่น้องค่ะส่วนฝ่ายผู้เสียหายกับเพิ่นก็ใช้ชีวิตปกติทำมาหากินปกติมันบ่ค่ะพี่น้องแล้วก็บ่เปิดบัญชีบริจาคมันบ่แล้วทำมาปกติแล้วก็ขายผ้าโพดขายของนู่นนี่นั่นของเรานะพี่น้องค่ะใช้ชีวิตปกติ แล้วก็ขายผ้าได้ก็ไปซื้องัวมาเลี้ยงนู่นนี่นั่นประมาณนี้เนาะว่าง่ายว่าใช้ชีวิตปกตินะบ่หยังวูบหวาบ่ ว่าง่ายว่าบ่หลอกลวงในสังคมบ่หลอกลวงในออนไลน์เนาะเพิ่นก็สื่อประมาณนี้แล้วบัดนี้ฝ่ายอีกพี่น้องคะฝ่ายเทวดาเนี่ยเนาะกับนางฟ้าที่พวกเจ้าตั้งฉายาให้เนี่ยเนาะข่อยเว้าตามเพิ่นนะค่ะเด้อ <coughs> ตั้งฉายาตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะบัดนี้เนี่ย ความผิดปกติอหย่างมีบ่มีค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเนาะคุณอาจว่า ความผิดปกติมีแล้วก็ทะเยอทะยานพี่น้องค่ะทะเยอทะยานอยากได้นั่นอยากได้นี่ เอาประเด็นน่ะสงสารมันว่าเอาประเด็นคนน่ะสงสารเนี่ยให้คนสงสารเนี่ยมาเป็นประเด็นขอบริจาคตังในออนไลน์แล้วก็ ต้มตุ๋นหลอกลวงเกี่ยวกับขอนไม้นู่นนี่นั่นแม่นบ่พี่น้องคะที่เพิ่นประเด็นกันเนาะที่เพิ่นสิไปตรวจสอบขอนไม้นะพี่น้องคะแล้วก็เกี่ยวว่าแล้วก็พอเปิดบัญชีว่าพี่น้องคะแล้วบัดนี้เงินวัดพี่น้องคะมันก็มีทำเป็นเกี่ยวกับเงินวัดนำเด้บัดนี้เงินวัดชี้แจงบ่ได้พี่น้องคะว่าเอาไปเฮ็ดอีหยังแน่ซื้ออีหยังแน่แม่นบ่แล้วก็รายละเอียดข่อยก็เบิก3รอบเนาะค่ะเนาะแรกที่แรกก็แสนกว่าแล้วก็300,000กว่าแล้วก็อีหยังเป็นแสนนะพี่น้องคะเนาะก็รวมประมาณนี้พี่น้องคะบาทที่นี่ผลรายได้ที่ว่าผลที่แบบว่าทำเอาซื้อปูนซื้อหยังมาลงวัดนะพี่น้องคะมันบ่สมดุลกับรายเบิกออกมานะพี่น้องคะแม่นบ่นั่นละเพิ่นจะตรวจสอบตรงนี้นำเด้อค่ะเด้อแล้วบาดที่นี่คุณอาก็ตรวจสอบตรงนี้นำแม่นบ่แล้วบาดที่นี่ก็ว่าง่ายๆว่าพระก็ออกมาตอบโต้ว่าพี่น้องคะแม่นตอบโต้ออกมาแถลงนะว่าพระนี่บ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเงินแล้วก็บ่อยากได้เงินอันนั้น มาครอบครองแล้วก็บ่อยากได้ ก็บ่อยากได้บริหารแม่นบ่พี่น้องคะแค่พาไปยืนเบิ่งซื่อว่าเทปูนแบบใดแบบไสแม่นบ่พี่น้องคะแล้วก็ว่าง่ายว่าเฮ็ดแบบมักง่ายนะที่แรกนะพี่น้องคะไอ้ลุงพลกับพาอันอิหยังกับพี่น้องคะพาช่าง ยูทูบเบอร์นี่ล่ะเนาะไปเฮ็ดแบบมักง่ายนะอาจารย์เพิ่นเลยบ่ให้เฮ็ดนะที่แรกๆนะอาจารย์เพิ่นเลยบอกว่าการเฮ็ดมักง่ายแบบนี้บ่ต้องเฮ็ดแม่นบ่อาจารย์เลยห้ามไว้ล่ะบาดที่นี่ก็เลยเป็นประเด็นกันมาแบบนี้เราก็เลยหยุดชะงักไว้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเงินออกเบิกมาแล้วเด้พี่น้องคะบาดที่นี่เขาก็ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านนำนะพี่น้องคะพอสัมภาษณ์ชาวบ้านนำแม่นบ่ชาวบ้านก็บอกว่าเงินที่ชาวบ้านไปทำงานนะพี่น้องคะแม่นบ่ตอนนี้มันก็ประมาณ30,000บ่ที่แบบว่าสิไปเอาง่ายเพิ่นสิยกให้ถวายพระอาจารย์นี่ล่ะบัดนี้เงินก้อนนั้นก็บ่ได้ให้มันเนาะพี่น้องคะนั่นละก็เลยกลายเป็นประเด็นมาเปิดตรงนี้ว่าเงินนั่นน่ะไปไสมันบ่พี่น้องคะว่าง่ายเงินเบิกเบิดเบิกเบิดแล้วมันบ่พี่น้องประมาณนั่นล่ะบัดนี้ผลงานอยู่ในวัดนะพี่น้องคะมันบ่สมดุลกับที่แบบว่าเอาไปเฮ็ดนะเนาะบัดนี้ไอ้เงินส่วนต่างนั้นไปไสนั่นล่ะลุงพลเราก็บ่แกล้งแสดงบ่พี่น้องคะอันนี้ก้าวกรณีถึงวัดเด้อค่ะเด้อคุณลุงก็บ่เคยเนี่ยพี่น้องก็บ่ ไอ้เปิดเผยบ่แจ้งความจริงนะพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะก็เลยเล่นการแบบว่าบ่ให้สัมภาษณ์นั่นล่ะแต่ว่านักข่าวก็สืบเพื่อเก่าแม่นบ่ประเด็นนี้ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ส่วนคุณอาร์ตแล้วก็สืบนะพี่น้องค่ะว่าเกี่ยวกับขอนไม้แม่นบ่เราก็เลยให้เจ้าหน้าที่นะพี่น้องค่ะบอกให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจแม่นบ่ก่อนลงไปตรวจพี่น้องค่ะแม่นบ่อันนั้นเว้าถึงก่อนลงไปตรวจเป็นก่อนซะก่อนเนาะค่ะเนาะ บาดที่นี่ชาวบ้านพี่น้องค่ะชาวบ้านนักปราชญ์เนาะค่ะเนาะคุณตาคุณนึงเนี่ยล่ะพี่น้องค่ะนักปราชญ์ชาวบ้านเพิ่นก็รู้ว่าเพิ่นว่ารู้เรื่องไม้ดีนู่นนี่นั่นแม่นบ่พี่น้องค่ะแล้วก็มาเบิ่งลักษณะการแตกของไม้นะพี่น้องค่ะแล้วก็บอกว่าเป็นไม้ เป็นไม้แต้นะพี่น้องค่ะเป็นไม้มะค่าแต้ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะถ้าแตกเป็นเฉียงเป็นคล้ายๆสายฟ้าลงนะพี่น้องค่ะเพิ่นว่าจังซี่เนาะแต่คันว่าลักษณะของแตกของไม้ ยังพี่น้องคะไม้อันตะเพียนเนาะค่ะเนาะมันจะแตกแบบ แฉกดาวว่าซั่นสำหรับว่าผู้เชี่ยวชาญของหมู่บ้านก็เว้าจังซี่เนาะค่ะเนาะบัดทีนี้พอหลังจาก ผู้เชี่ยวชาญเว้าไว้แล้วมันพี่น้องคะว่าอันเป็นไม้แต้แม่นบ่แล้วบัดทีนี้มื้อนี้ยามมื้อเช้าพี่น้องคะมื้อนี้ยามมื้อเช้าเด้บัดนี้มีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มาพี่น้องคะไอ้ที่ตรวจสอบขอนไม้นี่ละเพิ่นลงไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นลงไปตรวจสอบเด้ก็ตรวจสอบก็มียูทูบเบอร์แล้วก็มีนักข่าวไปแตกบึ้มว่ำบึ้มว่ำพี่น้องคะแม่นว่าแตกไปท้ายเบิ่งนะมาที่นี่ก็เว้าง่ายว่าสรุปคร่าวๆอันนี้เพิ่นเอาขอนเพิ่นไปเอามีดนะไปแหะไปแหบขอนไม้นำเด้อค่ะได้ไปถากขอนไม้นี่แหละเนาะไปตรวจนะพี่น้องคะแต่ว่าท่านตรวจเด้เอาตัดนะเอาไปเตะเอาอันเขาเอิ้นว่ายังพี่น้องกับฟันขอนไม้นี่แหละเนาะไปตรวจนะบาดที่นี่แต่ว่าเพิ่นเบิ่งคร่าวๆแล้วนะพี่น้องคะอันนี้เพิ่นตอบว่า ไม้มะบ่แม่นค่ะพี่น้องคะไม้ตะเคียน หินเด้อค่ะเด้ออันนี้แค่ดูด้วยสายตาเด้อค่ะเด้อที่นักกรมป่าไม้เรือกรมเกี่ยวกับต้นไม้ต้นไหลนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นไปตรวจนะเพิ่นมองด้วยสายตาเปล่าๆนี่เพิ่นคิดว่าเป็นไม้ แต่เป็นไม้ตะเคียนอยู่แต่ว่าเป็นไม้ตะเคียนหินแต่บ่ทันได้การันตีว่าแน่นอนเด้อค่ะเด้อเพราะเพิ่นได้ถางนะพี่น้องคะได้หาขอนไม้ไปตรวจนำนะพี่น้องคะเนาะเฮาก็มาคอยติดตามนำกันพี่น้องคะว่ามันเป็นไม้ ตะเคียนหินคือเพิ่นตาเห็นบ่หรือว่าเป็นไม้มะค่าแต้คือยัง นักปราชญ์หมู่บ้านผู้เฒ่าหมู่บ้านนะพี่น้องขาเพิ่นมาเบิ่งแม่นบ่พี่น้องขาประมาณนี้เนาะนั่นล่ะเฮาก็มาคอยติดตามนำกันว่ามันจะเป็นไม้มะแตะมะค่าแตะแต้หรือว่า ไม้ ตะเพียนไม้ขอนตะเพียนหินเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ว่าเบิ่งแต่สายตาเพิ่นเบิ่งสินะพี่น้องขาบ่ทันได้ใส่เครื่องตรวจเนาะตอนนี้ก็ว่าไงว่าเฮารอนะพี่น้องขารอคำตอบไปตรวจก่อนเนาะค่ะเนาะพอเบิ่งแต่สายตาก็บอกประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะส่วนว่าสมมุติว่าเป็นไม้มักเป็นไม้อันแต่แม่นบ่พี่น้องคะไม้มะค่าแม่นบ่ไม้มะค่าแต่กะที่โดนคดีคือเก่าบ่พี่น้องคะสำหรับว่ากรณีที่เป็นไม้ตะเคียนหินแม่นบ่พี่น้องคะเจ้าหน้าที่อาจจะยกไปแม่นบ่พี่น้องคะเนาะหรือว่าโดนคดีที่คือจังแบบว่าทนายเพิ่นเว้าไว้เนาะค่ะเนาะอาจจะเอาสิ่งของที่แบบว่าของอัน กรมป่าไม้มาครอบครองของป่าวางสิก็ได้เนาะค่ะเนาะมาครอบครองเนี่ยอาจจะติดคุก5 ปีหรือว่า ปรับ50,000หรือว่าทั้งปรับทั้งจับหรือว่ารอลงอาญากับประมาณนี้เนาะค่ะเนาะที่ตามนักกฎหมายว่าไว้พี่น้องคะถึงจะเป็นไม้มะค่าแต้กระโดนเนาะค่ะเนาะถึงจะเป็นไม้ตะเพียน หินกระโดนคือเก่าเนาะค่ะเฮาก็มาลองมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องคะติดตามว่ามันจะเป็นไม้อันใดสิได้โดนในกรณีหยังเนาะค่ะเนาะก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะเรื่องข่าวสำหรับข่าวบ้านกกอกเกี่ยวกับเรื่องคดีมันพาดพิงมาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะมาที่นี่ก็มาเว้าถึงเรื่องยูทูบเบอร์ค่ะพี่น้องคะเกี่ยวกับเรื่องยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะสำหรับยูทูบเบอร์พี่น้องคะที่แบบว่ายูทูบเบอร์สาวแก่ที่คุณพุทธ ตั้งฉายาให้เนาะค่ะเนาะยูทูบเบอร์สาวแก่ที่ว่า2-3มื้อว่าหันมีประเด็นว่าที่นักข่าวไปคุ้มสอบถามลุงพลบ่พี่น้องคะเกี่ยวกับเครื่องดักฟังแม่นบ่หรือว่าเกี่ยวกับคดีน้องแม่นบ่เกี่ยวกับคดีน้องนี่แหละเนาะเกี่ยวกับอันคุณอาจจะลงไปบ้านกกอกนี่แหละว่าลุงพลคิดอย่างไรลุงพลบ่ตอบนะพี่น้องคะมันก็มาต่อจากประเด็นนี้เนาะไอ้สาวแก่คนนี้นะพี่น้องคะสาวแก่เนาะอันคุณพูดเอิ้นสาวแก่คนนี้นะพี่น้องคะเพิ่น กล่าวหาว่าเพิ่นไลฟ์สดแล้วกล่าวหาว่านักข่าวบ่ได้ข่าวแล้วเอาหินหรือเอามีดเอาไม้ก็ตามเนาะค่ะเนาะไปกรีดรถลาวนะพี่น้องขาแม่นบ่ อันว่าไม่มีจรรยาบรรณเป็นนักข่าวนู่นนี่นั่นแล้วก็เว้าไปหลายนะพี่น้องขาแม่นบ่แล้วก็เว้าได้ไลฟ์สดแล้วเว้านะพี่น้องขาบัดนี้ว่านักข่าวว่าอันอกสามศอกก็มาทำจังซี่บ่พอหนึ่งในหันมันก็เป็นช่องอมรินทร์อยู่ในหันแม่นบ่บัดช่องอมรินทร์เพิ่นบ่ยอมพี่น้องขาเพิ่นจะฟ้องแม่นบ่ฟ้องนักช่องสาวแก่คนนี้ล่ะพี่น้องขาบัดทีนี้ มาเป็นประเด็นตอนนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะพี่น้องขามื้อวานนี้เนาะไอ้สาวแก่คนนี้พี่น้องขาเรามาออกไลฟ์สดใหม่แล้วเด้อพี่น้องขาผ่านช่องยูทูบเบอร์สายขางไข่ของบ้านกกอกเนาะค่ะเนาะบอกว่าประมาณนี้เด้อค่ะเด้อแก้ตัวพี่น้องขาบอกว่า ดูแล้วนะพี่น้องขาว่ารอยกรีดรอยนั่นมันบ่แม่นคนกรีดดอกบ่แม่นนักข่าวกรีดดอกว่าซั่นพี่น้องขามันเป็นการแบบว่าไงว่าขับรถขึ้นภูเขา มันเป็น กิ่งไม้ข่วนว่าซั่นพี่น้องขากิ่งไม้ข่วนแล้วก็ เอามือลบๆก็ออกแล้วว่าซั่นประมาณนี้เด้อค่ะเด้อเพิ่นมาออกแก้ตัวนะพี่น้องขาว่ามันบ่แม่นคนกรีดเด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นขับรถขึ้นภูเขาอันนี้ละภูหลวงมื้อนั้นละพี่น้องขาแล้ว ก้างไม้นะพี่น้องขาไปเฆี่ยนรถลาวว่าซั่นตอนนี้เอามือลูบแล้วออกแล้วว่าซั่นพี่น้องขาแล้วว่าประมาณนี้เนาะว่าอาจจะเป็นเด็กหรือว่าขวานไม้นะพี่น้องขามันเกี่ยวว่าซั่นมันบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดดอกว่าซั่นพี่น้องขาเห็นบ่ล่ะเว้าลบปิ่นลบไปบ่พี่น้องขาที่แรกมันบ่ไอ้ไลฟ์สดออกเป้งเป้งเป้งนะพี่น้องขาว่า ผู้ชายอกสามศอกมาทำกันแบบนี้เหรอไม่ได้ข่าวก็มากรีดรถเขาว่าพี่น้องขานี่แหละสันก็อาจจะไปแจ้งความยังเพิ่นก็เว้าไปแม่นบ่นี่เนาะบัดนี้นี่พอช่องอมรินทร์เพิ่นก็บ่ยอมบ่พี่น้องขาเพราะว่าเพิ่นหนึ่งอยู่ในหันแม่นบ่พี่น้องขามันมีสามช่องดังแม่นบ่อมรินทร์แล้วก็ไทยรัฐแล้วก็ช่อง8เนาะพี่น้องขาไปกล่าวหาเพิ่นซั่นแม่นบ่ได้แม่นบ่เล่าออกสื่อแล้วพี่น้องขาออกไลฟ์สดแม่นบ่เพิ่นก็ลบไลฟ์สดออกแล้วล่ะแต่ว่าช่องอมรินทร์เพิ่นมีอยู่เนาะค่ะเนาะประมาณนั้น บาดที่นี่เพิ่นก็เลยมาออกใหม่ว่าออกใหม่พี่น้องขาเพิ่นมาออกอัน ผ่านช่อง YouTube สายขางไข่ของอันบางกอกนี่ละเพิ่นว่าเพิ่นอันที่เพิ่นเว้าว่าอันนักข่าวหรือว่าผู้ใดก็ตามพี่น้องขาเนาะว่าบ่ได้ข่าวนะไปกรีดรถเล่าว่ามาแม่นดอกมันเป็นไม้ข่วนว่าซั่นขับรถขึ้นเขาไม้ข่วนเอามือลูบก็ได้ว่าซั่นเห็นบ่พี่น้องขาความกลับกรอกของ สายขางไข่นะพี่น้องขาสร้างประเด็นสร้างกระแสแม่นบ่เออเนาะ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับเรื่องยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้สำหรับเรื่อง เครื่องดักฟังพี่น้องค่ะมันก็บ่จบคือเก่าเด้อพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะคุณหมอปลาเราได้ไปออกรายการคุณบุ๋มเด้อค่ะเด้อบุ๋มปนัดดาแม่นบ่พี่น้องค่ะนั่นละก็เว้าเรื่องประเด็นนี้ค่ะพี่น้องค่ะคุณหมอปลาเล่าให้ค่ะพี่น้องค่ะเราขีดเส้นใต้ไว้เลยให้มื้อนี้เนาะถ้าสมมุติลุงพลบ่ไปฟ้อง เรื่องเครื่องดักฟังนะพี่น้องค่ะว่าเป็นของผู้ใดบ่จัดการเรื่องนี้ให้มันชัดเจนแม่นบ่มื้ออื่นเด้อค่ะนะหมอปลาสิเป็นคนฟ้องเองเออหมอปลาเราให้เวลามื้อนี้มื้อวันจันทร์แม่นบ่ถึง6โมงแลงพี่น้องค่ะให้ลุงพลไปจัดการแม่นบ่ไปยื่นไปฟ้องเลยว่าเป็นเครื่องของผู้ใดเพราะว่าอย่ามาเว้าง่ายอย่ามาเว้าใส่ร้ายกันแบบว่า อันให้คนหนึ่งเสียหายนะพี่น้องคะแม่นบ่บัดที่นี่หมอปลาท่านก็เลยว่าให้โอกาสถึงมื้อนี้6 โมงแลงถ้ามื้อนี้6 โมงแลงคุณลุงพลบ่ไปแจ้งความมื้ออื่นคุณหมอปลาวันอังคารแล้วสิไปแจ้งความเด้อค่ะเด้อบัดนี้คุณบุ๋มก็เลยถามต่อไปพี่น้องคะว่า กุญแจน่ะกุญแจคอนโดได้มายังว่าพี่น้องคะที่คุณลุงโซโซแม่นบ่ถึงปัจจุบันถึงตอนนี้เด้อค่ะเด้อกุญแจลุงพลยังบ่ได้คืนให้คุณหมอปลาค่ะพี่น้องค่ะเออนั่นล่ะเราก็เก็บไว้แม่นบ่บัดนี้หมอปลาว่าบ่มีปัญหาเนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติบ่คืนให้ก็ซ้ำคุณหมอปลาท่านก็สิไปปั๊มเอาใหม่เนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันบ่เหมาะสมคุณหมอปลาว่าบ่เหมาะสม บ่แม่นของเจ้าของแล้วคือบ่คืนให้แม่นบ่พี่น้องค่ะถ้าสมมุติว่า คุณบุ๋มก็เลยถามกับพี่น้องค่ะว่าถ้าสมมติว่าเขาจะไปใส่คอนโดนั่นน่ะใส่อีกได้บ่จังซี่นะท่านหมอปลาก็บอกว่าบ่ตอบเนาะค่ะเนาะแล้วแต่พิจารณาเองเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดหนาแบบว่าหน้าด้านนะพี่น้องค่ะเอาแป้งมาโปะไว้หลายๆหรือว่าเอาปูนซีเมนต์มาโปะไว้หลายๆถ้าด้านไปใส่ของเขาก็เซินหมอปลาก็วาจั่งซั่นเนาะค่ะเนาะ คุณหมอปลาก็ว่าประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะแล้วก็ถามว่าจะไปเหยียบบ้านกกอกอีกบ่บ่เด้อค่ะเด้อหมอปลาแล้วว่าบ่แล้วก็ถามใจคบต่อไปบ่หมอปลาก็บ่คบต่อไปเด้อค่ะเด้อคันหมอปลาบอกว่าคนเล่าที่หาเนี่ยคบบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็ว่าง่ายก็เล่าประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะเล่าประมาณลุงพลเนี่ยเนาะแล้วก็บอกเลยค่ะพี่น้องค่ะว่าเราบ่เอาเราบ่คบเป็นบ่ประมาณนี้ละบัดที่นี่ สำหรับเรื่องหมอปลาค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ตัดขาดแล้วเนาะว่าบ่เอาแต่ว่ากุญแจบ่ทันได้เด้อค่ะเด้อเนาะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะส่วนลุงพลพี่น้องค่ะแล้วว่าจังไดเรื่องกรณีของเครื่องดักฟังมันบ่พี่น้องค่ะถามว่าให้เอาไปแจ้งความบ่พี่น้องค่ะลุงพลแล้วตอบว่าเอาตามเวรตามกรรมว่าซั่นพี่น้องค่ะเอ้าก็ใช่ว่าเอาตามเวรตามกรรมจังไดพี่น้องค่ะแม่นบ่เจ้าของเป็นคนกล่าวหาเขาแม่นบ่ก็ต้องไปตรวจสอบให้มันแล้วว่าเป็นของผู้ใดแม่นบ่พี่น้องค่ะนอกเสียจากว่าเป็นของเจ้าของเองหรือว่าเป็นของยูทูบเบอร์เองแม่นบ่พี่น้องเออนะยูทูบเบอร์ข้างไข่ของเจ้าของแม่นบ่เล่าเออเพราะว่าคุณลุงพลเนี่ยนะเอาเบอร์ซิมเอาเบอร์เนี่ยพี่น้องคะเอาเบอร์เครื่องดักฟังอันนี้ล่ะพี่น้องคะมีซิมการ์ดเป็นบ่ให้ยูทูบเบอร์ช่องนึงไปใส่ได้พี่น้องคะเป็นเงิน 2,000 บาทเนี่ยมันบ่เอาไปใส่โทษนะให้เงินเบิดนะพี่น้องคะบาทนี้นี่คุณหมอปลาเลยถามพี่น้องคะนักข่าวก็ถามแม่นบ่ ยูทูบเบอร์ช่องใดเอาไปโทรแม่นบ่พี่น้องคะคุณลุงพลก็ตอบว่าบ่รู้จำบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องคะขนาดเอายื่นให้เขากับมือเลยพี่น้องคะเป็นหยังจังจำบ่ได้แม่นบ่นั่นละท่านหมอปลาท่านเลยบอกว่าขนาดเรื่องจ้อๆใกล้ๆเนี่ยนะยังจำบ่ได้คุณหมอปลาจำได้เนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้หมอปลาผมไปทวนบุญคุณคืนนะค่ะเด้อตอนที่ลุงพลสิถูกจับตอนนั้นนะพี่น้องคะหมอปลาได้เอา อันโฉนดที่ดินเป็น10 ล้านว่าพี่น้องคะสิไปประกันแม่นบ่มื้อนั่นล่ะพี่น้องคะหมอปลาได้โอนเงินให้คุณลุงพล10,000 บาทเด้พี่น้องคะให้ไปใส่จ่ายซื่อๆเนี่ยนะ10,000 บาทลุงพลแล้วจำบ่ได้พี่น้องคะแม่นบ่ถ้าจำได้นะพี่น้องคะเราคงจะบ่เว้าจังซี่กับหมอปลาแม่นบ่คือตอนนั้นลุงพลบ่มีเงินจักบาทเด้พี่น้องคะแม่นบ่คุณหมอปลาเนี่ยสงสารแม่นบ่ตอนที่โกนหัวแล้วบ่มีเงินแม่นบ่ไอ้ตอนมื้อที่ว่าโชว์โฉนดที่ดินล่ะพี่น้องคะหมอปลาท่านโอนเงินให้10,000 บาทเออเนาะค่ะเนาะแล้วลุงพลลืมเงินตรงนี้นะพี่น้องคะนับภาษาหยัง YouTube แล้วสิบ่ลืมแม่นบ่นี่ละมันเราเลยว่าจำบ่ได้เราเอาให้ผู้ใดไปใส่นะพี่น้องคะอะไรมันเป็นไปได้บ่เราจำบ่ได้แม่นบ่พี่น้องประมาณนี้เนาะแล้วบัดนี้นี่ เรื่องจำบ่ได้ซิมการ์ดมาพี่น้องคะบัดนี้ทนายได้ถามอีกนะพี่น้องคะนักข่าวได้ถามอีกนะว่าไอ้ถ้าจำบ่ได้เนี่ยจำเบอร์ได้บ่ซิมการ์ดอยู่ไสนะพี่น้องคะบัดนี้ว่าหายแล้วว่าซั่นจำยูทูบเบอร์โทรว่าได้มาพี่น้องคะบัดนี้เขาสิขอเอาซิมการ์ดไปตรวจแม่นบ่ว่าไอ้ซิมการ์ดตัวนั้นหายแล้วว่าซั่นพี่น้องคะของสำคัญเฮ็ดหายได้จังไดแม่นบ่บัดนี้ก็เลยบอกว่าเสียจังไดล่ะต่อไปนี่แม่นบ่แล้วเลยบอกว่าเฮ็ดตามเวรตามกรรมนี่ล่ะว่าพี่น้องคะเอาไปตามเวรตามกรรมมาสั่นเว้าแบบง่ายๆแบบซี่บ่เออน่ะเนาะแต่สำหรับตามเวรตามกรรมมันเรื่องของคุณลุงพลเนาะค่ะเนาะแต่ว่าท่านหมอปลาเราบอกว่าเราบ่ปล่อยตามเวรตามกรรมเราเสียไปแจ้งความเนาะค่ะเนาะไปแจ้งความมื้อวันอังคารเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้เราขีดเส้นใต้ไว้ว่าถึง6โมงแลงถ้าลุงพลบ่ไปแจ้งความมื้อนี้เราก็สิไปมื้ออื่นมื้อวันอังคารเนาะค่ะเนาะกะเรื่องนี้ประเด็นนี้ก็มาประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับข่าวสารกะคลิปนั่นคลิปนี้ผู้ใดลงนั่นลงนี้เจ๊กิจก็สิเอามาลงในคลิปเดียวกันเด้อค่ะเด้อบ่ต้องไปตามเบิ่งซ่องนั่นซ่องนี้ให้ปวดหัววุ่นวายบ่ยายกิจสิมาเอาไปเบิ่งซ่องนั่นซ่องนี้เสร็จแล้วก็มารวมในคลิปเดียวกันให้มันจบเลยเนาะค่ะเนาะก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับข่าวสารบ้านกกอกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็มาสรุปให้ฟังเด้อค่ะเด้อมาสรุปว่าไอ้เรื่องไอ้คดีนะพี่น้องคะเรื่องคดีเนาะคุณอาจแล้วก็แน่นอนเด้อค่ะเด้อเราว่าเรามีเป้าหมายแล้วว่าพี่น้องคะว่าไอ้สิว่าง่ายสิหมายจับผู้ใดนะพี่น้องคะประมาณนี้เนาะก็สิเป็นเกี่ยวกับเทวดากับนางฟ้าเด้อค่ะเด้อเพราะเพิ่นได้พิสูจน์ได้หลายอย่างแล้วพี่น้องคะเพอเพิ่นส่ง ลูกน้องมาเป็น ปลอมเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของในตลาดมาพี่น้องคะเพิ่นมันสืบเรียบร้อยแล้วประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับคดีก็รอเอาเด้อค่ะเด้อรอฟังเนาะค่ะเนาะรอฟังไปนำกันว่าสิจับมือใดเนาะค่ะเนาะตอนนี้คือว่าไงว่าเพิ่นรู้แล้วสิจับผู้ใดแต่ว่าเฮารอน่ะว่าสิจับมือใดเนาะค่ะเนาะสำหรับเรื่องคดีมาที่สำหรับเรื่อง ยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะยูทูบเบอร์ที่กล่าวหานักข่าวนะพี่น้องค่ะว่าไปกรีดรถแม่นบ่ก็มาออกแก้โตแล้วเด้อค่ะเด้อว่าบ่แม่นนักข่าวไปกรีดรถว่ารถเนี่ยขับขึ้นเขาแล้วก็ไปควนไม้เองนะพี่น้องค่ะแล้วก็ไปลูบๆมันก็ออกว่าซั่นพี่น้องค่ะเนาะก็ว่าง่ายว่าเป็นกลับกอกเด้อค่ะเด้อเป็น บ่แม่นยูทูบเบอร์พี่น้องค่ะอันนั้นคุณพูดเอิ้นสาวแก่พี่น้องค่ะสาวแก่คนนึงประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับ เรื่องนี้พี่น้องค่ะมาที่นี่ว่าเพิ่นมาแก้ตัวแล้วว่ามันบ่เป็นความจริงว่าแค่ไม้ขูดเด้อค่ะเด้อเพิ่นย่านโดน นักข่าวช่องใหญ่ฟ้องกันบ่ล่ะพี่น้องค่ะน่ะเพิ่นก็เลยมาออกมาเว้าประมาณนี้เนาะแล้วบัดที่นี่ก็อีกอันนึงพี่น้องค่ะมาสรุปอันเรื่องดักฟังเด้อค่ะเด้อเครื่องดักฟังคุณหมอปลาท่านก็ยืนยันแล้วเด้อค่ะเด้อถ้าคุณลุงพลบ่ไปแจ้งความมื้อนี้ยามมื้อแลงนะพี่น้องค่ะให้เวลา6โมงแลงบ่เราก็สิไปแจ้งความมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อสิเอาเรื่องที่ถึงที่สุดเนาะค่ะเนาะคุณหมอปลาระหว่างสิทางคุณลุงพลมาสรุปเรื่องเครื่องดักฟังว่าเอาไปตามเวรตามกรรมเด้อค่ะเด้อแล้วสำหรับว่าไม้มะค่านะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับไม้มะค่าหรือว่าไม้ตะเพียนเนาะค่ะเนาะสำหรับนักปราชญ์หมู่บ้านคนเฒ่านะพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสรุปว่าเพิ่นแค่มองเด้อค่ะเด้อเพิ่นมองว่ามันเป็นไม้มะค่าแต้พี่น้องค่ะเนาะแต่ว่าไอ้กรม ป่าไม้หรือว่ากรมดูแลต้นไม้นะพี่น้องคะเพิ่นมาตรวจสอบด้วยสายตาตอนนี้เนาะตอนสายตาเลยเด้อพี่น้องคะเพิ่นว่าอาจเด้อค่ะเด้ออาจจะเป็นไม้ตะเคียนหินพี่น้องคะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เอาฟันเอาเศษไม้น่ะไปตรวจแล้วเด้อค่ะเด้อเฮามาคอยติดตามแล้วลองฟังนำกันใหม่เนาะค่ะเนาะว่าตามที่ว่าเพิ่นเห็นในสันนิษฐานของตาบ่นะตะเพียนหิน ตะเคียนหินหรือว่าไม้มะค่าแต้เนาะค่ะเนาะเฮามาคอยติดตามรับฟังกันต่อไปเด้อค่ะเด้อสำหรับสิเป็นไม้มะค่าหินหรือว่าไม้มะค่าหินบ่แม่นไม้ตะเคียนหินหรือว่าไม้มะค่าแต้ก็ตามเนาะค่ะเนาะในกรณีนี้ลุงพลก็บ่รอดเด้อค่ะเด้อลุงพลก็สิโดนถูกแกกจาแกล้งเก้าขอเก้าหาคือเก่าเนาะค่ะเนาะแกล้งจับนะพี่น้องคะประมาณนี้เนาะว่าเอาไม้หลวงมาครอบครองไม้ป่านะพี่น้องคะมันมาของป่ามาครอบครอง ในกรณีถ้าเป็นไม้ตะเคียนในกรณีถ้าเป็นไม้ แต้หินนะพี่น้องคะก็กลายเป็นกรณีของการลวงโลกเนาะค่ะเนาะนั่นละทั้งสองอย่างนี่ก็เป็นประเด็นคือเก่าเนาะค่ะเนาะมาคอยติดตามนำกันว่าลุงพลเราจะได้ประเด็นใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะเด้อเจอกันในไลฟ์สดค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ